មាននេះពិតអត់បងអូនថាថៃគេកំពុងតែស្នើសុំប្រជាជនគេណាគេពិភាក្សាគ្នាថាត្រឡប់ទៅស្រុកយើងវិញពិតអត់បងអូនថាគេបិទតបាយអនុញ្ញាតทำงานគេឈប់តយើងហើយគេឲ្យយើងឡប់ស្រុកយើងវិញបងអូនអើយពិតអត់ព័ត៌មាននេះ។
ខ្ញុំប្រហែលជាត្រេកចាយស្រុក
โอ้ คนเขมรที่ทำงานอยู่ไทยออกมาตีหน้าเศร้ากันใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าคนไทยกำลังทำแคมเปญว่าควรที่จะเลิกต่อใบอนุญาตการทำงานให้กับคนเขมรทุกคน แล้วไล่ให้คนเขมรทุกคนเนี่ยกลับประเทศไปซะ จนกว่าข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชามันจะจบลง คือคนเขมรเหล่านั้นเนี่ยเขากลัวว่าหากกลับประเทศไปแล้ว จะหางานดีๆทำเหมือนกับที่ประเทศไทยไม่ได้อีกนะครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมร ทั้งที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ที่อยู่เขมรเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก สืบเนื่องจากเรื่องราวเมื่อสัก สามสี่ วันที่ผ่านมา อย่างที่ทุกคนรู้กัน มันมีการประทะกันเกิดขึ้นระหว่างทหารไทยและก็ทหารกัมพูชา แล้วเรื่องเนี่ยมันก็บานปลายทำให้เกิดปัญหาของทั้งสองประเทศ เพราะต่างคนก็ต่างอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งเอาตรงๆนะครับ คนไทยทุกคนทั้งประเทศเนี่ยก็น่าจะทราบว่าตรงนั้นมันเป็นของไทยอยู่แล้ว เพียงแต่เขมรเนี่ยก็ใช้มุกเดิมๆ พยายามที่จะกินพื้นที่เข้ามาทีละเล็กทีละน้อย เนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศแห่งการเจรจา พอเข้ามานิดก็เจรจา พอเข้ามาอีกนิดก็เจรจา มันก็จะวนเวียนกันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพียงแต่สิ่งที่มันทำให้คนไทยเนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่ใช่แค่การกระเถิบเข้ามาทีละนิดนะครับ ล่าสุดทางฮุนเซนก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าพื้นที่ตรงนั้นที่มีปัญหากับไทยเนี่ยมันเป็นของเขมรทั้งหมด เพราะสมัยก่อนแกเคยได้ไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวนะ อย่างนี้เวลาคนไทยไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยแล้วถ่ายรูปเป็นหลักฐาน แสดงว่าสถานที่นั้นมันต้องเป็นของคนไทยด้วยสิครับเนี่ย คือตรรกะแม่งโคตรจะป่วย ซึ่งหลังจากที่คนไทยได้ทราบข่าวนี้นะครับ ทางทหารของไทยเนี่ยก็เลยมีการพิจารณาในการปิดด่านที่มีเขตพื้นที่ติดกันกับกัมพูชา เป็นการชั่วคราว ก็คือตอนนี้กำลังพิจารณาปิดด่านทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ด่านรวด ด่านถาวร หก ด่าน แล้วก็ด่านชั่วคราวอีก สิบ ด่าน เพียงแต่ในตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัย แล้วทำไมถึงไม่ปิดไปเลยล่ะ คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยยังปิดไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นช่วงวันหยุดยาว ตอนนี้คนเขมรก็ไปออกกันแถวๆนั้นเต็มไปหมด เพื่อที่จะทยอยกลับบ้านกัน ถ้าไทยดันมาปิดตอนนี้เนี่ยโอ้โหรับรองว่าไทยจะต้องรับภาระในการดูแลคนเขมรเหล่านั้นไปอีกนาน สู้เปิดแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยกลับไปก่อนจะดีกว่า แต่ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าถ้าสถานการณ์ชายแดนมันไม่ดีขึ้น เดี๋ยวทางฐานไทยของเราก็จะประกาศปิดด่านชัวร์ๆ แต่ก็คงจะหลังจากนี้ เพียงแต่หลังจากที่คนเขมรเขาได้ทราบว่าประเทศไทยเตรียมที่จะพิจารณาปิดด่านทั้ง สิบหก ด่าน โอ้โห พวกเขาก็ทำแคมเปญตอบโต้ประเทศไทยในทันที คือพวกเขาแบนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้สบงสบู่น้ำปลงน้ำเปล่า เสื้อผ้าปลากระป๋อง พวกเขาก็พยายามเลิกใช้ของไทยให้หมดให้สิ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเลิกใช้กันได้หรือเปล่านะ เพราะล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานายังเห็นคลิปทหารเขมรนั่งต้มมาม่าไทยกินกันอยู่เลย ซึ่งหลังจากที่คนเขมรเขาทำแคมเปญนี้ออกมาพอคนไทยที่ทราบข่าวคนไทยก็เลยมีการทำแคมเปญตอบโต้ไปบ้างนั่นคือเราควรที่จะพิจารณาในการงดต่อใบอนุญาตทำงานของคนเขมรทุกๆคนแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยกลับประเทศไปก่อนจนกว่าข้อพิพาทของทั้งสองประเทศมันจะจบลงเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดความวุ่นวายภายในประเทศไทยเพราะอย่างแรกคือมันมีแรงงานของกัมพูชาหลายต่อหลายคนเริ่มมีการแอบถ่าย ทหารของคนไทยเนี่ยแล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับมีการบอกที่ตั้งของทหารไทยว่าทหารไทยนั้นอยู่ตรงไหนกำลังจะไปที่ไหนและขนอะไรไปบ้าง ส่วนเขมรบางคนเนี่ยที่ทำงานอยู่ไทยพวกเขาก็ยังคงคิดว่าประเทศไทยถูกขับเคลื่อนด้วยแรงงานกัมพูเชียพวกเขาก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่าประเทศไทยนั้นขาดพวกเขาไม่ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลังจากที่คนไทยทำแคมเปญนี้ออกมานะครับโอ้โห มันมีแรงงานเขมรหลายคนเลยนะครับได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ออกมาเรียกร้องว่าอย่าให้พวกเขานั้นต้องกลับไปทำงานที่กัมพูชาเลยอย่าไล่พวกเขาออกจากประเทศไทยเพราะพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเพราะอยู่ไทยมันสุขสบายได้เงินเยอะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ถ้าส่งพวกเขากลับไปที่เขมรเนี่ยพวกเขาไม่รู้จะกลับไปทำอะไรเพราะที่นั่นมันไม่มีอะไรให้ทำก็คงจะต้องกัดก้อนเกลือกินไปวันๆก็มีคนเขมรหลายคนที่ทำงานอยู่ไทยเนี่ยออกมาไลฟ์สดขอความเห็นใจเอาไว้ประมาณนี้แน่นอนหลังจากที่มีการไล่ออกมาแบบนี้นะครับก็มีคนเขมรเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ความคิดเห็นเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างอย่างชัดเจนบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะทำงานต่อในประเทศไทยเราจะต้องแสดงพลังของเราให้คนไทยเห็น ว่าพวกเขานั้นอยู่ไม่ได้ถ้าหากไม่มีแรงงานเขมรคอยขับเคลื่อนประเทศแล้วตอนนี้กัมพูชาก็พัฒนาไปมากแล้วในประเทศเราก็มีงานให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะอย่าไปอยู่เลยประเทศไทยอย่าให้คนไทยนั้นดูถูกอีกเลยหรือบางคนก็บอกนะครับว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยประเทศไทยควรจะแยกแยะให้ออกเพราะคนเขมรที่ไปทำงานที่ประเทศไทยบางคนนั้นไปทำงานแบบสุจริตไม่ได้เข้าไปสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้กับประเทศไทยควรจะแยกแยะคนที่ไม่ดีก็ส่งกลับส่วนคนดีก็ให้ทำงานต่อมันควรจะเป็นแบบนี้สิก็มีการออกมาถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่เขาได้เห็นคนเขมรทำงานอยู่ที่ไทยเนี่ยออกมาตีหน้าเศร้าแล้วก็ขอความเห็นใจจากคนไทยอย่าส่งพวกเขากลับประเทศเลยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าถึงแม้พวกเขาจะพยายามไล่เราให้กลับประเทศแต่เชื่อเถอะว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำได้เพราะเจ้าของกิจการบางคนไม่สามารถที่จะหาพนักงานได้พวกเขาจะขาดแคลนพนักงานในทันที ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าคุณอย่าเข้าใจผิดบริษัทที่ฉันทำงานอยู่ตอนนี้เขามีนโยบายในการไม่รับคนเขมรและพยายามไล่คนเขมรคนเก่าออกไปพวกเขาหันมารับคนพม่ากับคนลาวแทนเห็นเขาบอกว่าคนพม่ากับคนลาวขยันและนิสัยดีกว่า ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ต่ออีกนะครับเขาบอกว่าใช่ในตอนนี้พวกคนไทยพยายามไล่คนเขมรออกจากงานพวกเขาไม่เห็นคุณค่าของเราพยายามเหยียบย่ำถ้าหากเราไม่มีประโยชน์กับเขาเขาก็จะไล่เราออกอย่างกับหมูกับหมา ทีนี้เราวนกลับมาที่คอมเมนต์หลักกันต่อเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คนเขมรที่ทำงานที่ประเทศไทยรู้ดีพวกเขาไม่เคยง้อคนเขมรถ้าคนเขมรไม่ทำงานพวกเขาก็จะรับคนลาวกับคนพม่าเข้ามาทำแทนเพราะคนลาวกับคนพม่าก็ต้องการที่จะเข้ามาทำงานที่ไทยเยอะมากเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรที่ไม่เคยมาทำงานที่ไทยไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่นี่ชีวิตการเป็นอยู่มันดีกว่าที่กัมพูชามากแค่ไหนและแน่นอนคนไทยไม่เคยง้อคนเขมรพวกเขาสามารถไล่เราออกได้ตลอดเวลาเพราะมีแรงงานอีกมากมายที่พร้อมจะเข้ามาทำแทน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราไม่ต้องไปง้อพวกเขาพวกเขาอยากให้เรากลับเราก็ควรจะกลับมา แล้วเรามาลองดูกันว่าประเทศไทยพวกเขาจะขับเคลื่อนประเทศกันอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงแม้คนไทยจะไล่เขมรออกไปและรับแรงงานจากพม่ากับลาวเข้ามาแทนแต่เชื่อเถอะไม่มีแรงงานที่ไหนเก่งไปกว่าเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าประเทศไทยไม่กล้าที่จะปิดด่านและไม่กล้าที่จะไล่คนเขมรกลับประเทศเพราะถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์มหาศาล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยจะหาแรงงานจากไหนมาแทนเขมร ไม่มีแรงงานที่ไหนจะสู้งานเหมือนกับคนเขมรอีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะคนไทยเดี๋ยวนี้งานหนักอย่างเช่นงานกรรมกรก่อสร้างงานแม่บ้านพวกคนไทยไม่ทำกันแล้วพวกคนไทยเป็นพวกที่รักความสบาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยไม่มีทางที่จะไล่แรงงานที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายออกจากประเทศเพราะพวกเขามีสนธิสัญญากับสหประชาชาติอยู่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคนเขมรบางคนถึงชอบทำให้คนเขมรด้วยกันเองต้องโดนพวกเสี่ยมนั้นดูถูกชอบอ้างว่าอยู่ที่ประเทศไทยนั้นสบายได้เงินเยอะเท่าที่หาข้อมูลดูเงินเดือนที่ประเทศไทยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรไปมากกว่ากัมพูชาสักเท่าไหร่ไม่เข้าใจทำไมคนเขมรถึงต้องไปอวยประเทศไทยขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้งานก่อสร้างงานโรงงานในกัมพูชาก็มีเยอะมากๆถ้ากลับมาในตอนนี้คนมีความสามารถอย่างพวกคุณไม่น่าจะตกงานกันหรอก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ประเทศกัมพูชาเรานั้นพัฒนากันไปมากคุณคงทำงานที่ประเทศไทยนานจนไม่ได้กลับบ้านมาดูความพัฒนาของกัมพูชาเราใช่ไหมคุณลองกลับมาสิแล้วคุณจะรู้ว่ากัมพูชาเราพัฒนาไปมากและก็มีงานให้พวกคุณทำกันอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยไม่สามารถที่จะไล่แรงงานกัมพูชาออกได้พวกเขาจะขาดแรงงานจำนวนมากในทันทีและคลิปที่คุณออกมาแสดงความเศร้าโศกเสียใจว่าไม่อยากกลับไปกัมพูชา มันเป็นคลิปที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับเราคนเขมรทุกคนห้ามแชร์คลิปนี้โดยเด็ดขาดไม่งั้นเดี๋ยวคนไทยพวกเขาก็จะเข้ามาดูถูกเราอีก อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะอย่างที่บอกคนเขมรบางคนก็ ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมแรงงานเขมรที่ทำงานอยู่ในไทยเนี่ยถึงไม่ต้องการที่จะกลับไปทำงานที่กัมพูชานะครับเพราะกัมพูชาตอนนี้ก็เจริญไปไกลมากแล้วนะครับโอ้โหนี่มั่นใจขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ